ครับโอ้ เช้าเช้าอากาศเย็นครับผม ดูครับดูครับโอ้ทำใส่คนแล้วครับผมใครขี่รถผ่านไปได้เลยครับผม เออ ดูครับดูครับ เออ แน่เป็นอะไรครับโอ้ เอาละมีเพื่อนแล้ว จัดไปแน่ เอา เล่นใหญ่เลย เล่นนี้ไม่ใช่เล่นธรรมดานะครับผม อ๋อทางนู้นก็เล่นทางนี้ก็รับสนองตอบ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว พายลำใหญ่ครับ เอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้ครับ ใครเข้าใกล้โดนครับจังหวะนี้ ครับ สู้แล้วครับสู้แล้ว <laughs> เริ่มจะสู้แล้วครับบุ๋ม เอาหนึ่งสองสามเอา เอา จัดไปเอา เออเออเออ เออครับกระโดดใส่รถแล้วครับ <laughs> รถใครวิ่งผ่านไม่ได้เลยครับกระโดดใส่เลยครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เออ เออ ครับเจอลมเย็นๆอากาศเย็นไม่ได้ครับเอาแล้ว ห้าวเลยครับ อุ๊ มาอีกแล้ว อู้ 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 เออ เอา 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 เออ เออ ครับ โอ้ รถผ่านไม่ได้นะครับผม เอา เอา มาอีกแล้วคันหนึ่ง เอา เออ เออ เอา เออ เอาแล้ว เอาแล้ว ไล่เลย เอา เฮ้ย ทางนี้ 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 เร็ว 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 รถมาอีกแล้ว เอา เอาแล้ว หาจังหวะก่อน รอใครจะผ่านมาอีกเนาะ โอ้ นี่ เอา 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 มาแล้ว เอา เริ่มแล้ว เอา เอา หนึ่ง สอง เอื้อ ครับ โอ้ เอาแล้ว เอาแล้ว เอา เออ ครับ แหม ห้าวจริงๆ ครับผม วัยกำลังห้าวครับ สุดจัดประหลัดบอก เอา มาเลย เอา เร็ว หนึ่ง สอง เอา เออ <laughs> ครับ ขนาดนี้ก็ขนาดนี้ครับ โตขึ้นจะขนาดไหนครับผม เอา มานี่เร็ว หนึ่ง สอง เอา จัดไป ครับ โอ้ ได้ยินเสียงรถมาครับ เออ ครับ ได้ยินเสียงรถมาไม่ได้ครับผม เอาใหญ่เลยครับ ชักจะไปกันใหญ่แล้วครับผม โอ้ เอา จัดไป หนึ่ง สอง เอา เออ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ทำทุกอย่างแล้วครับ ห้าวจริงๆ เช้านี้นี่ห้าวสุดเลยครับ มาอีกแล้วคันหนึ่ง เอา เตรียมตัว หนึ่ง สอง เอา โอ้ คัน ยังคันอยู่ครับ เกาก่อน เกาก่อน ตั้งหลักก่อนครับ ตั้งหลักก่อน เอา ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน รอมาอีกคันหนึ่ง เอา เอาไงดีวะ เอา เร็ว ไม่มีใครผ่านมาเลยเว้ย เอาไงดีวะ <laughs> คิด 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 คิดแล้วครับผม เมื่อไหร่จะมีคนผ่านมาเนาะ มาแล้วคันหนึ่ง ใครวะ มองก่อน อ๋อ คัน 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 คันขา เกาขาก่อน ไม่ไล่ครับ รถเล็กครับ ไม่สมศักดิ์ศรี <laughs> รอรถใหญ่ครับ อ้าว ลำใหญ่ ไม่มีใครผ่านมาเลยบ่ รอก่อน รอก่อน เอ้ เอา รอไม่ไหวครับ เอาทางนี้ดีกว่า เอา มาเลย อุ้ย ได้ยินเสียงรถแล้ว โอ้ เป็นมอไซค์ครับ อยู่ไกลครับ ได้ยินเสียงรถครับ เอา เอา ผ่านมาแน่นอนครับ เอา หนึ่ง สอง เอา โอ้ มอไซค์ครับ มอไซค์ครับ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ครับ <laughs> รอรถใหญ่ครับ แน่นอนจริงๆ ครับผม